ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อยให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยที่เป็นอะไรให้ผมถือหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆในช่องอะไรเนี่ย
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไม่ไม่ผม
ผมไม่สื่อผมมาทำหน้าที่ครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ
อย่าเข้าไปเจ้าก็ได้
ผมมาทำหน้าที่ของผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
บ่ต้องเข้าไปเจ้านะครับบอล
ทำไมครับทำไมถึงต้องบอกให้ผมหยุดพูดอะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ ครับ
ให้คุณออกจากพื้นที่ได้ไหม
ได้ครับ
ที่ที่ผมจับเมื่อกี้เนี่ย
มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมคุยเขาก่อนเดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมหาทนายก่อน ผมเป็นทนายหาทนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมบอกเขาหน่อยนะ
record ยาวพี่ record ยาว
พี่พี่พี่
พวกเราอย่าถ่าย
พี่ถ่ายผมนะพี่ขออนุญาตผมยังพี่โจ้สามสิบสี่ห้ามถ่าย ถ้าพี่ถ่ายผมจะแจ้งพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่โจ้นะถ้าพี่ถ่ายผมจะแจ้งความพี่นะ ละเมิดสิทธิผมนะ วันนี้ผมงดผมเขางดห้ามนะนักข่าวถ้า
อยู่ที่นี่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 พอ แค่แค่นี้แค่นี้พอพอ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป เราไม่ต้องเข้าไป
ความผิดไหมครับในการครอบครองไม้มะค่าแต้เนี่ยครับ
ก็ถ้ามีเอกสารได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายก็ไม่มีความผิดครับ
ครับแต่กรณีนี้ลุงพลมีเอกสารไหมครับ
จากการพูดคุยลุงพลสามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้ไหมคะ
เขากำลังชี้แจงอยู่ครับ
อ๋อ
แล้วเอกสารมีไหมครับตอนนี้ยังไม่มีครับ
ก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าชี้แจงไม่ได้เนี่ยก็คือจะเข้าข่ายครอบครองโดยผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
ก็ทำนองนั้นครับ แค่นั้นแหละครับผม
พระช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นิดนึงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราไปหาเรื่องอะไรลุงเขาหรือเปล่า
คือยืนยันนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้ไปหาเรื่องหรือไม่ได้อะไร คือวันนี้เรายังไม่ได้พูดคุยกับลุงพลแม้แต่คำเดียว
อืม
ก็คือตรงในขณะเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเนี่ยก็คือร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เขาได้เข้ามาตรวจสอบไม้ตะเคียนที่คุณอัจฉริยะได้ร้องเรียนลุงพลไปนะครับ ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ย ในขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังอ่านข้อร้องเรียนต่างๆให้ลุงพลฟัง ซึ่งก็ตรงนั้นก็มีสื่อมวลชนนะครับ รายล้อมอยู่เพื่อติดตามทำข่าวเนี่ยก็หลายช่องเหมือนกันนะครับแต่จังหวะนั้นยังไม่มีนักข่าวคนไหนได้เอ่ยถามลุงพลแม้แต่คำเดียว
อืม
แต่จู่ๆเนี่ยนะครับลุงพลก็ได้
อืม
ดึงไมค์จากผมพยายามแย่งไมค์แล้วถามผมว่านี่ช่องไหนช่องไหนขอดูดูไมค์หน่อยขอดูไมค์หน่อย
อืม
ซึ่งผมก็ไม่ไม่ได้ปล่อยไมค์ผมก็ยื้อเอาไว้ ในจังหวะนั้นลุงพลก็ปรี่เข้ามาแล้วก็มาทุบหลังผมสองครั้ง
อืม
ซึ่งแรงมากนะครับ ถ้าใครได้ดูดูคลิปจะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ทุบหลังผมสองครั้ง จังหวะนั้นผมก็พยายามพูดว่า คุณอย่ามาทำร้ายร่างกายผม ผมมาทำหน้าที่สื่อ แต่ลุงพลก็ได้ปรี่เข้ามา
อืม
แล้วก็พยายามจะกระชากแมสผมออก พอกระชากแมสแล้วก็พยายามจะเข้ามาบีบคอ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น จังหวะนั้นทางด้านของยูทูบเบอร์เองแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันแยก
อืม อืม
เขาก็เลยไม่สามารถทำอะไรผมต่อได้
ตกใจไหม?
ก็ตกใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนักข่าวที่มาทำข่าวที่กกอกหลายเดือนเหมือนกัน ผมไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของลุงพล
อืม
นะครับ ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมลุงพลถึงมาทำร้ายร่างกาย แล้วก็มาคุกคามข่มขู่สื่อมวลชนแบบนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
อืม อืม หลังจากนี้ตัวเราเองกังวลไหมคะ หากว่าจะ ยังจะต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะ?
ในส่วนนี้ผมก็รู้สึกกังวลนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยคือขณะเกิดเหตุเนี่ยมีทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ เจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยครับ ประมาณ สามสิบ คนอยู่ที่นี่ ขนาดอยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่เขายังทำแบบนี้กับผม แล้วถ้าหากว่าวันหนึ่งไม่มีเจ้าหน้าที่ ผมจะโดนคุกคามในรูปแบบไหนอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมก็จะต้องใช้สิทธิ์ของผม คือผมจะเดินทางไปแจ้งความในเรื่องของการทำร้ายร่างกายครับ
อืม อืม ฟ้ายืนยันนะว่าที่ลุงพลทำเนี่ย มันไม่ใช่การหยอกล้อกันกับผู้สื่อข่าวเหมือน เหมือนแต่ก่อนอะนะ ที่เคยเป็นมา
ยืนยันครับ มันไม่ใช่การหลอกหยอกล้อแน่นอน
อืม
ถ้าการหยอกล้อจะอีกแบบนึง แต่แบบนี้ก็คือ ให้ภาพมันเล่าดีกว่าครับ คนที่ได้ดูคลิปเนี่ยจะรู้ว่า ทุบแรงพอสมควร คือเสียงก็จะดังๆชัดเจน พอผมพอทุบมาเนี่ยผมรู้สึกเจ็บละ
อืม
ผมรู้สึกเจ็บ ผมก็เลยพูดไปว่าคุณอย่ามาทำร้ายร่างกายผม ผมมาทำหน้าที่สื่อ
อืม
ยืนยันว่าเป็นการทำร้ายร่างกายแน่นอน ไม่ใช่การหยอกล้อกันครับ